พาไปที่ประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งครับหลังจากสำนักข่าวอิศราเขาได้มีการเปิดเผยนะครับว่าก่อนที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์จะหมดจากวาระการเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยบอกว่าก่อนหน้า3วันไปเซ็นทิ้งทวน ก็คือให้เพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์บริเวณนั้นทั้งหมดให้กลับไปเป็นธรณีสงฆ์
อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนมองว่าโอ้นี่ทิ้งทวนแล้วก็เป็นการ ประกาศสงครามไหมหรือว่าอะไรยังไงกับทางพรรคเพื่อไทยเพราะว่าสนามกอล์ฟอัลไพน์ก็ทราบกันดีเป็นที่ดินของตระกูลชินวัตร
เออ คุณอุ๊งอิ๊งก็เคยถืออยู่ด้วยก่อนหน้านี้
ครับ ประเด็นก็คือคุณชาดาเซ็นจริงไหม
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ครับสื่อก็ไปไล่ถามคนในมหาดไทยคนในกรมที่ดินเรียกได้ว่าปฏิเสธกันพลวัน
อ่า ตัวไม่ยังไม่ได้เซ็น
ไม่ได้เซ็นคุณชาดาก็ยังไม่ได้เซ็นอะไรมาไล่เรียงเหตุผลกันไปทีละคนและเดี๋ยวจะเฉลยฮะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนมันคืออะไรกันแน่เริ่มที่ท่านนี้ครับก็คือคุณอรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยแน่นอนในฟากราชการประจำก็เป็นคนที่เป็นหัวหน้าสูงสุดนะครับคุณอรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยวันนี้เจอผู้สื่อข่าวที่
อ๋อ เออ
Impact เมืองทองธานีครับโดนสอบถามว่าเอ๊ะสรุปคุณชาดาไทยเศรษฐ์ในช่วงที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ให้กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์จริงหรือไม่ คุณอรรษิษฐ์ตอบว่าเรื่องนี้กรมที่ดินเป็นผู้ดูแล ซึ่งเป็นอำนาจของรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะมีการดำเนินการต่อไป อันนี้ต้องยอมรับนะว่าไอเหตุที่เกิดขึ้นมันก่อนที่คุณอรรษิษฐ์จะเป็นปลัด
อืม
เป็นของปลัดท่านก่อนคุณอรรษิษฐ์ก็บอกถ้าตามอำนาจหน้าที่คือกรมที่ดินแล้วรองปลัดเนี่ยเป็นคนกำกับดูแลกรมที่ดินอีกทีหนึ่งผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงกระแสข่าวว่าจริงไหม นะไอ้ที่คุณชาดาสั่งเซ็นทิ้งทวนเนี่ย คุณอรรษิษฐ์ก็ชี้แจงว่าท่านรัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจ แต่อาจจะเป็นวินิจฉัยในเบื้องต้นเพราะอำนาจในการพิจารณาอยู่ที่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นพร้อมกับบอกสื่อว่าอย่าถามผมเลย ยืนยันว่าตนไม่ทราบรายละเอียดอะไรไปฟังท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
มีความคืบหน้ายังไงบ้างอะคะ
ไม่ทราบเลย เพราะว่าเรื่องตอนนี้ท่านกรมที่ดินเขาดูอยู่นะครับก็เป็นอำนาจของท่านรองปลัดเตอร์ พิจารณา ก็เดี๋ยวเขาคงดำเนินการ
ก็คือตัวข่าวที่หลุดออกมาเนี่ย คือเรายืนยันว่าไม่จริงใช่ไหมครับผม ที่ว่าเป็นท่านรัฐมนตรีเซ็นนะครับ
ก็ รัฐมนตรีท่านไม่ได้มีอำนาจแต่ท่านอาจจะวินิจฉัยในเบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าอำนาจในการพิจารณาคือของรองปลัดกลุ่มภารกิจความมั่นคงภายในนะครับ
แล้วเรื่องการเซ็นนะคะที่บอกว่าทางด้านของท่านชาดาเนี่ยก็ยังไม่ได้เซ็นยกเลิก
อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดผมก็ไม่ได้ดู ต้องถามกรมที่ดินดู
คือที่ดินตรงนั้นเนี่ยคือ ตามหลักแล้วไม่ทราบต้องถามทางท่านอธิบดีใช่ไหมครับผม
ไม่ทราบ ไม่ทราบไม่ดูรายละเอียดเลย ครับครับใช่
นี่ปลัดนะบอกไม่ทราบไม่ทราบ อย่าถามผมเลย
<chuckles> อย่าถามเลย
อย่าถามเลยคุณอรรษิษฐ์ยืนยันว่าไม่ทราบรายละเอียดขอไปดูรายละเอียดก่อน
อืม
ส่วนในรายละเอียดโยนให้ไปถามกรมที่ดิน